ในตอนที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของตัว Final Cut Pro นะครับ Workflow คร่าวๆ แล้วก็เรื่องของ User Interface ซึ่งไม่มีอะไรเลยเนาะง่ายมากเลยชื่อมัน Final Cut Pro โปรแกรมมันเป็นแอปพลิเคชันแบบ Professional แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ใช้งานง่ายมาก ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อจริงจังละนะครับ แล้วก็พี่หาวดีไซน์ให้หลายๆคนได้ฝึกฝนเกิด muscle memory ในการตัดต่อด้วย เวลาทำงานมันจะง่ายไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมาก แต่ว่าก็ต้องฝึกฝนนะครับ แรกๆอาจจะช้านิดนึง แต่เดี๋ยวสักพักพอชินแล้ว โอ้โห ทีนี้คล่องเลย อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำงานโดยการสร้าง Event มา 1 อันนะครับ แล้วก็มี Project ในนี้ Import พวก Footage เข้าไป แต่สังเกตได้ไหมครับทำไมพี่หาวมี 2 Project ได้ด้วยเหรอ ได้นะครับทำได้ คือใน Event เนี่ยเราจะมีกี่ Project ก็ได้ แต่ละ Project ก็ทำงานต่างกันก็ได้ คนละ format ก็ได้ เช่นอันนี้เป็น Project หลักของเรา เราเลื่อนเมาส์มาดูตรงนี้ เราจะเห็นค่า Project ของเราเห็นไหมครับ เป็น Full HD 30p ใช่ไหมเป็น Rec 709 ถ้าเรากด modify ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยว่าเราอยากจะเปลี่ยนอย่างเช่นเปลี่ยน frame per sec เป็นนู่นเป็นนี่อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันยอมให้ทำนะทีนี้อันนี้เราหยุดไปก่อน เราไม่แก้อะไรนะครับ มาดูที่ teaser teaser นี้ก็เป็นอีก Project หนึ่งซึ่งอาจจะเหมือนกันก็ได้ ตั้งค่านี้เหมือนกันหมด แต่ตัว teaser เป็นการตัดสั้นๆ เป็นเหมือนหนังตัวอย่างแล้วก็มาให้ดู แต่ว่า S1 E1 นี่คือยาว long form อะไรอย่างนั้นก็ได้ หรือจะสร้างคลิปแนวตั้งก็สร้าง Project ขึ้นมาอีก Project หนึ่งก็ได้ ก็เนี่ย new file new แล้วก็ project นะครับ อันนี้เป็นคลิปแนวตั้งใช่ไหมโอเค format เราเลือกเลยนะ vertical มาละ ตัวนี้ก็จะกลับให้เองเลือกได้ว่าจะเอาอะไร คือ Final Cut เนี่ยมันจะง่ายมากๆครับพี่เอาใช้คำว่า V แล้วกันนะเป็นคลิป vertical กดโอเค เราก็มี Project ขึ้นมาบน timeline อีกหนึ่งตัว 1 2 3 โอ้ง่าย มีไทม์ไลน์ได้หลายอันใน1 Event นะครับอันนี้พี่เอาซ่อนไปก่อน ปุ้งไม่เป็นไร ถ้าจะลบก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ move to trash ได้เลยนะครับโอเค อันนี้ทำให้ดูเฉยๆmove ไปจะได้ไม่รกนะ เอาละตอนนี้ในหน้า Browser ของเรานะครับ ก็จะมี Footage อยู่ Footage ในหน้า Browser เนี่ย อย่างเช่นอันนี้พอคลิกไปมันก็จะยาวๆใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าโอ้มันยาวมองเห็นชัดเจน แต่ของบางคนมันอาจจะสั้นๆเป็นกุดๆ เอ๊ะทำไมไม่เหมือนของพี่หาวเลยนะ ให้เข้าไปตรงนี้นะ เห็นรูปฟิล์มตรงนี้ไหมกดตรงนี้จึ๊ก อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ใหญ่ อันนี้คือทำให้ใหญ่ เห็นชัดๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะแสดง ถ้าเลื่อนมาทางซ้ายมันก็จะแบบบีบๆนะครับ ถ้าไปอย่างนี้ก็จะสั้น จะทำให้คลิปมันยาวจะเวลาช่วงเวลาสั้นๆ ก็จะมองเห็นคลิปยาวสมมติพี่อยากเลือกประมาณนี้ พอละหยุดแค่นี้ก่อน ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาของมาลงไทม์ไลน์ขอลบอันนี้ เราเลือกอันนี้จับลากลงมาเลยก็ได้ตึ๊บอันนี้คือลากทั้งท่อนมาเลย เลือกมันแบบทั้งหมดเลยไม่ได้แบบเลือกเป็นส่วนๆมา แต่แบบนี้มันก็ คงไม่ได้ทำบ่อยเนาะมันแล้วแต่งานแล้วแต่งาน นี้อันนี้เราลบออกก่อน เราจะเลือกเป็นช่วงๆเราจะเลือกเป็นช่วงๆแต่จะเอาช่วงไหนล่ะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อน เห็นที่พี่เอาลากเมาส์ไหม ภาพมันวิ่งไปด้วย แต่สำหรับบางคนมันจะไม่วิ่งแบบนี้ ทำไมล่ะ เพราะว่า มันต้องอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่า skimming ซะก่อน โหมด skimming เนี่ยวิวตรงนี้นะ แล้วก็เลือก skimming ตรงนี้ติ๊กถูกแบบไม่เอามันถึงจะเป็น shortcut คือ S Shortcut คือ S สมมติว่าพี่เอา skimming ออกกด S เวลาเอาเมาส์ไปวางมันจะไม่เลื่อน ซึ่งมันก็ดูยากกันเนาะมันก็ดูยาก มันไม่ค่อยสะดวก เรากด S ดีกว่า พอกด S ปุ๊บ มันจะกลายเป็น โหมดที่เราสามารถเอาเมาส์ลากด้วย มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ย ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลย ทีนี้ไอตอนเลื่อนเนี่ยมันจะมีเสียง ก็คือเสียงพูดรบกวนอยู่ในเนี้ย ถ้าไม่ชอบนะ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่อยากได้เสียงนะ ก็ไปที่วิวตรงนี้ แล้วก็เลือก Audio Skimming ออกก็ได้นะครับเลือก Audio Skimming ออก เวลาที่เราเลื่อนแบบนี้ มันก็จะ ไม่มีเสียงอะไรออกมานะครับ ไม่มีเสียง มันก็จะไม่ วุ่นวายนะครับอย่างเงี้ยมันจะไม่โคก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 อย่างเงี้ยไม่นานนอกจากเราจะ play มันถึงจะมีเสียง โอเคนะอันนี้พี่เอา เปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ เปิดเอาไว้นะให้ skim ไปด้วย ตอนนี้เราจะเลือกเป็นช่วงๆนะครับ การเลือกเป็นช่วงๆก็คือกด I อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนมาช่วงที่เราต้องการ แล้วก็กด O แบบนี้ ตอนนี้มันจะกลายเป็นช่วงๆละ เราลากลงมามันจะมาแค่สั้นๆเห็นไหมI คือ in O คือ out นะ I O I O แบบนี้นะครับ in out in out เนี่ยเราก็เลือกอย่างนี้นะ แต่ การเลือกแบบ skim แบบเนี้ยบางทีมันก็ ไม่สนุก บางทีเราอยากจะ play ไปแล้วถึงจุดที่เราต้องการเราค่อย in จุดที่เราต้องการเราค่อย out แล้วก็เอาลงมานะ ตรงเนี้ยเราก็สามารถ play มันเหมือนแบบเป็นไทม์ไลน์ได้ แต่ถ้าเราจะยกเลิกไอ้กรอบเหลืองๆเนี่ยนะครับ ให้กด Option แล้วก็ X Option X นะครับ Option และ X ก็จะ ล้างออกไปนะ แต่ถ้ากด X คือเลือกทั้งหมด อย่างเงี้ย ตึ๊บเนี่ยก็คือจะเลือกทั้งหมด Option X ปึ๊บ กด X เลือกทั้งหมดนะครับโอเค อันนี้ Option X ไปก่อน มาจำชุด shortcut อีกหนึ่งอัน มันจะอยู่ใต้ I/O เลยนะครับเพื่อให้ความ สะดวกในการทำงานนะครับ I/O คือ in out ใช่ไหม ตอนนี้ JKL อันนี้จะเป็นเหมือนกดปุ่ม play หยุดแล้วก็ถอยหลัง J คือถอยหลัง K คือหยุด L คือเดินหน้า เรากดเดินหน้าก่อน มันจะเรียงตามนิ้วเลยนะครับ กด L เห็นนะ กด K หยุด กด J ถอยหลัง พูดไม่เป็นภาษาเลยกด K หยุด กด L แล้วถ้ากดย้ำ LT อันนี้จะเร็วเลย กดอันนี้ กดอีกที ถอยหลังเร็ว ตึ๊ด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 เห็นนะ ก็ไม่ยากอะไร เนอะไม่ยากอะไรทีนี้เราจะมาใช้ร่วมกับปุ่ม I/O นะ เราเลื่อนมาตรงนี้ก่อนเราเลื่อนมาตรงนี้ กด L หยุดตรงนี้ กด I กด L หยุด กด O ปุ๊บ ได้ช่วงละ ได้ช่วงละนะ ลากมันลงมา ปุ้ง ง่ายไหม ง่ายนะ ง่ายละ ตอนนี้พอเรามาถึงตรงนี้เราเห็นมุมละ โอเค อยากจะขยับก็ได้นะ ขยับก็เลื่อนอย่างนี้ ขยับนี้ ขยับนี้ แล้วก็ได้ช่วงสั้นๆมาละ ทีนี้เราอยากจะได้ มุมตรงนี้ที่แสดงตรงเนี้ย แบบ close up นิดนึง close up นิดนึง เราก็มาดูตรงนี้ คลิปนี้ skim ดูโอเค ได้ เราจะ skim แล้วก็ไม่ต้องกด JKL ก็ได้นะ มาตรงนี้ I เลย ตืดมา O ได้ละใช่ไหม ถ้าเราจะลากมาต่อ เมื่อกี้เราใช้วิธีใช้เมาส์ใช่ไหม ใช้เมาส์นะ ตอนนี้เราจะไม่ใช้เมาส์ เราจะต่อท้ายคลิปตรงนี้เลย เราก็มีครับ edit เขาเรียกว่า append to storyline คือ ต่อท้ายคลิป ตรงเนี้ยคือ storyline เราต่อท้ายคลิปนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร เลือกอันนี้แล้วนะ กด E คือต่อท้าย ไม่ว่า ตัว playhead อันนี้เขาเรียกว่า playhead นะเออนี่เราลืมบอกไปplayhead มันจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ถ้าเรา select คลิป อันนี้ขอสั้นๆ ตรงนี้ ตรงนี้ I แล้วก็ O กด E ปึ้ง มันจะมาต่อที่ท้ายเลย มันไม่สนใจ playhead มันจะต่อท้ายอย่างเดียว อันนี้ก็คือ append ทบทวนนะครับ เมื่อกี้เรามี I O in out ใช่ไหมต่อมาก็ J K L เป็น play pause แล้วก็ถอยหลังนะครับ มี S คือ skim แล้วก็มี E ต่อท้าย เท่านี้ฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ตึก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 แต่ว่าในตอนนี้ถ้าแค่นี้พี่เอา ว่ามันน้อยไป เรายังไปได้ต่อนะ ได้อยู่แล้วสบายมากเลย เก่งๆกันทั้งนั้น เริ่มไปต่อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ วางไว้ข้างบนล่ะ เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ เอาคลิปเนี่ยมาวางไว้ข้างบนตรงนี้อย่างเช่นกำลังพูดถึงตรงนึง แล้วเราอยากจะวางคลิปไว้ข้างบน เราก็เอา playhead มาวางไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงที่เราอยากจะวางอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้ละกัน อันนี้ละกัน เรามาวางตรงนี้นะ เราก็ไปดูว่าเราจะเอาอะไรมาวาง ก็เหมือนเดิม เอาไอ้ ตุ๊กแกตรงนี้มาตุ๊กแกตรงนี้มา อันนี้ก็ IO นะเลือกได้นะครับ ประมาณนี้ จับลากก็ได้นะ จับลากก็ได้นะ เราเลือกไปแล้ว ทีนี้ถ้าจะวางไว้ด้านบนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็มาดูตรง edit ตรงนี้ เขาเรียกว่า connect to primary story connect to primary story คือเอามาเกาะ connect คือเอามาเกาะ shortcut คือตัว Q วิธีจำง่ายๆ คือตัว Q เนี่ย มันมีติ่งใช่ไหมเออ นั่นแหละ มันเหมือนมันไปเกาะ Q เนี่ยคือเกาะได้นะครับ ลองดูนะ เราลอง shortcut ตรงนี้แล้วกด Q ปุ้ง เห็นนะ มันก็จะมาเกาะ อันนี้มันจะมีตัวเกาะเล็ก ๆ อยู่นะมีตัวเกาะเล็ก ๆ อยู่ เราก็สามารถเลื่อนได้ด้วยอะไรได้ด้วยตามสะดวกเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า connect ได้แล้วนะสองแบบแล้วเห็นนะ เอามาเกาะอีก เอามาเกาะอีกเกาะอีกตัวหนึ่งก็ได้ อันนี้เอาเล็กๆ สั้นๆ I ตืด O ตรงนี้กด Q มันก็มาเกาะ Q คือมีติ่งจำไว้ว่ามันจะเกาะมีตะขอเกี่ยวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราจะแทรก อย่างเช่นเราอยู่ตรงเนี้ย อยู่จุดเนี้ย แล้วเราอยากจะผ่าตรงกลางไว้แล้วแหวกออก แล้วก็เอามาแปะทำได้ไหมทำได้ ตรงเนี้ย นะเอาตรงนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน เอากล้องนี้แล้วกันนะครับI O ปึ๊บนะ จะเอามาแทรกนะ ตัวนี้จะเรียกว่า insert shortcut คือ W สังเกตดู W มันจะเป็นเหมือนฟัน ของเลื่อยใช่ไหมเป็นฟันเฟือง ก็คือเอาเลื่อยเนี่ยแทรกลงไปแล้วก็วางลงไปW W นะครับ W กดแทรก W จึ๊บเข้าไปเห็นไหมตัวกล้องมันจะแทรกตรงนี้พอดีเลย เท่ากับ IO ของมันเนี่ยแทรกลงมาตรงกลาง ตัด ผ่ากลางเลยเอาใหม่ทำให้ดูนิดหนึ่ง กด W นะครับ ปึ้งเข้ามา มันจะแทรก นะครับ ไม่เกาะไม่แรงสิ้นนะแทรกเลย ถ้าเราทำให้มันสั้นๆ กด W ฟึบมันก็จะแทรกสั้นๆอย่างนี้ ผ่าแล้วดันออกแล้วก็เอาตัวมันลงมาแบบนี้นะครับ undo ก็กด Command C ไป ทีนี้อีกอันนึง นะครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้จะไม่แทรก อันนี้คือจะวาง ทับ อันเดิม วางทับอันเดิมพี่อาจจะใช้ตัวนี้นะ ตัวรูปกล้องนี่นะ วางทับอันเดิมเนี่ยก็คือ overwrite overwrite นะครับ คือ วางทับอันเดิมไปเลย มันทำยังไงวะ overwrite กด D dog ตึ๊บ เห็นไหม มันจะไม่ได้ผ่ากลางเหมือนตัว insert นะ insert มันผ่าแล้วมันก็ดันไปใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ คือวางทับอันเดิมเลย ถ้าคลิปมันยาว มันก็จะวางทับยาวเลยนะอย่างเช่นดูนะ เดี๋ยวขอลากยาวๆตรงนี้ ลากยาวๆเลย กด D dog ตึ้ง เห็นไหม มันจะลากไปจนสุดเลย หรือถ้าสั้นๆสั้นๆ สั้นๆ เอาอันนี้มาแทรกก็แล้วกันนี้ I O แล้วก็กด D dog กึ๊บเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบ สั้นๆ แทรกลงมาตรงกลาง แต่ว่าไม่ขยับคลิปคือ ทับลงไปเลย โอ้แล้วจะจำได้ยังไง คีย์บอร์ดพี่หาวทำไมมันเยอะอย่างนี้วะจริงๆจำง่ายมากเลยครับ คือสังเกตดูนะ Q W E อ่ะ มันอยู่ติดกันบนคีย์บอร์ดเห็นไหมอยู่ด้านซ้ายมุมบนขวาไอ้มุมบนซ้าย Q W E Q ก็คือ connect ที่พี่หาบอกมีตัวเกาะใช่ไหมมีตะขอ W เป็นฟันเลื่อย ตัดตรงกลางแล้วแทรกเข้าไป E คือต่อท้ายE นี่มันอยู่มุมขวา มันมาต่อท้าย append แล้วก็ D dog D dog คือ overwrite มีแค่นี้เอง มีอยู่ 3 ตัว Q W E D Q W E D ตอนนี้เรามีคีย์บอร์ด shortcut อยู่ 2 ชุดหลักๆนะ I O แล้วก็ J K L I O คือ in out J K L คือ reverse stop แล้วก็เป็น Forward หน้านะครับ ส่วน Q W E D ก็คือการเอาคลิปมาวางว่าจะวางวิธีไหน Q คือ connect W คือ insert ตัดแล้วแทรก E คือต่อท้าย แล้วก็ D คือวางทับไปเลยอ๋อขออีกนิดเดียวก่อนจะไปนะครับ ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเอาลงมานะ จะสังเกตดูมันจะมีไทม์ไลน์ของเสียงอยู่เห็นไหมอ๋อถ้าเราไม่ต้องการเอาเสียงลงมาด้วยนะครับ เอาแค่ไอตัวภาพมาอย่างเดียวนะ เราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปึ้งนี่เห็นไหม video only กับ audio only ถ้าเราเลือก video only ก็คือจะมาเฉพาะภาพ ถ้าเราเลือก audio only ก็จะมาเฉพาะเสียง ถ้าเราเลือก video only หรือ shift 2 นะ shift 2 เราเอานี้มาวางสิประมาณนี้ โอเค น่าจะได้ละ กด Q ลงมาปุ๊บ เห็นไหมตัวนี้มันจะไม่มีเสียงมา มันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เข้าใจนะ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงนะครับ ทีนี้มีคีย์บอร์ด shortcut ที่อยากให้จำอีกอันหนึ่งก็คือตัว semicolon กับตัวลูกน้ำอ่ะ ลูกน้ำ apostrophe อ่ะนะ มันทำงานยังไง มันจะอยู่ติดกับ JKL นะ หลังจาก L มันก็จะมีตัวนี้มา ตัวนี้คือวิ่งไปข้างหน้านะ มันจะวิ่งทีละตึ๊บตึ๊บเนี่ย มันจะไปเกาะทีละตึ๊บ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  อันนี้คือกด apostrophe มันจะไปข้างหน้า ถ้าถอยหลังก็จะเป็น semicolon นะ อันนี้เอาไว้เผื่อทำงานเร็วๆ จะได้กระโดดกระโดด เวลาไทม์ไลน์มันยาวๆ กดตรงนี้มันก็ง่ายดีนะครับ โอเค ส่วนไอตัว snap พี่เอาเล่าให้ฟังไปในตอนที่แล้ว จะให้ทบทวนก็ได้ ทบทวนนิดนึง อันนี้คือตัว snap เวลาที่เราจับวางจับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะลอยตัว มันจะไม่ค่อย snap นะครับ มันจะไม่ค่อย snap คือมันจะไม่ตึ๊บอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ตึ๊บนะ แต่ถ้าเราวางกดตรงนี้ snap ปุ๊บ มันก็จะเห็นนะ ตัวนี้มันจะปุ๊บลงพอดี จับแทรกอะไรพวกเนี้ย มันก็จะลงพอดีปุ๊บปุ๊บ มันจะมาต่อกันพอดี ตัวนี้คีย์บอร์ด shortcut คือ N นะอ่ะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เยอะละ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวตอนหน้ามาทวนก่อนจะเข้าเรื่องใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเยอะเกินไป เอาตอนเนี้ยกลับไปทวน muscle memory พวกคีย์บอร์ด พวก shortcut ต่างๆนะว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ไหนก็ลองจำลองงานของเราดูนะครับ